สวัสดีครับทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับหวังว่าทุกๆคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่จะมีความสุขกายสุขใจมีสุขภาพที่สมบูรณ์และแข็งแรงกันดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำบุญตักบาตรดอกไม้ที่วัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะครับผมต้องขอบอกก่อนว่าผมมาทำบุญตักบาตรที่นี่เกือบจะทุกปีเลยก็ว่าได้นะครับในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาของเรานะครับหลังจากที่เราจอดรถเสร็จแล้วที่ลานจอดรถหรือจะจอดรถรอบนอกวัดก็ได้กำแพงวัดก็ได้นะครับเราก็จะมาเดินเข้าจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับทุกคนบริเวณนี้จะเป็นทางเดินเข้าไปภายในตัววัดหรือภายในพระวิหารรอยพระพุทธบาทเป็นจุดแรกนะฮะในระหว่างทางเดินเข้าเราก็จะเห็นพ่อค้าแม่ค้าขายของตลอดแนวทางเดินเดี๋ยวเราจะเข้าไปตักบาตรดอกไม้ที่ทางขึ้นพระวิหารพระพุทธบาทกันครับผม ครับผมครับสวัสดีครับขณะนี้อยู่ที่วัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะฮะขณะนี้เรามาทำบุญตักบาตรดอกไม้นะครับที่วัดข้างบนนี้นะครับเป็นพระอุโบสถพระพุทธบาทจะอยู่ข้างบนนี้นะฮะที่ประชาชนส่วนใหญ่มากราบไหว้กันก็คือบริเวณนี้แหละนะก็คือว่าเมื่อวานนี้ผมอยู่ที่อำนาจเจริญครับวันนี้เดินทางมาที่สระบุรีครับวัดพระพุทธบาทครับผมก็คือว่าถ้าเรามาสายตอนนี้ก็เวลา 11 โมงนะฮะ 11 โมงก็ถ้าเรามาสายเราก็จะมาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะมาตักบาตรกับพระที่ไปบิณฑบาตดอกไม้มารอบวัดมาแล้วนะฮะอัปเดตบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมกันครับ
เดี๋ยวเราไปตักบาตรดอกไม้ทำบุญด้วยกันนะครับ ทุกคนนี่ครับคือบรรยากาศในช่วงที่เรารอตักบาตรนะครับซึ่งพระกำลังจะเดินมาถึงบริเวณนี้ ซึ่งจะเป็นจุดสุดท้ายที่ประชาชนจะได้ตักบาตรก่อนที่พระจะขึ้นไปบนพระวิหารรอยพระพุทธบาทข้างบนนี้ เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนานั่นเองนะครับ ทุกคนญาติโยมคนไหนที่มาสายครับก็จะมาดักรอตรงนี้นะครับ และผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับสำหรับปีนี้โดยปกติแล้ว ในทุกๆปีของผมนะฮะของครอบครัวผมจะมาที่นี่เกือบจะทุกปีเลยก็ว่าได้ครับ แต่ในช่วงที่มีโควิดมาไม่ค่อยได้มากันสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าโดยปกติแล้วก็จะมากันทุกๆ ปี หรือเกือบจะทุกๆ ปีก็บ้าว่าได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตักบาตรดอกไม้ที่วัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีด้วยกันครับผมก่อนที่จะขึ้นไปกราบไหว้พระ รอยพระพุทธบาทด้านบนนี้นะครับนี่นะครับคือภาพบรรยากาศนะครับการตักบาตรดอกไม้ก็จะมีประชาชนหรือผู้คนมา รอตักบาตรกันตรงบริเวณนี้ไม่ใช่น้อยเลยนะครับผมครับผมยังไงก็ขอให้ ผลบุญอานิสงส์ความสวยความงามเหมือนดอกไม้ที่ตักบาตรไปแล้วนี่ถึงทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ด้วยกันนะครับ ขอให้สวยให้งามเหมือนดอกไม้ที่ทำบุญตักบาตรไปแล้วนี่นะครับไม่ว่าจะชาตินี้ชาติไหนชั้นใดนะครับ ขอให้บุญอานิสงส์ผลบุญนี้นะครับ ส่งถึงเพื่อนๆทุกคนที่กำลังรับชมตอนนี้อยู่นะครับ ให้สวยให้งามให้ดังหวังปรารถนากันทุกๆ คนนะครับ เนื่องในวันนี้เป็นวันทำบุญเข้าพรรษานะครับ ทางช่องของเราขอนำภาพบรรยากาศการทำบุญตักบาตรดอกไม้ที่วัดพระพุทธบาท ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่มายาวนานมากเลยนะครับ ทุกคน มาฝาก FC ทุกๆคนกันครับผม ก่อนที่เราจะขึ้นไปรับชมบรรยากาศด้านบนนะครับ ก็ทำบุญตักบาตรกันตรงนี้ให้เสร็จเสียก่อนนะครับ แล้วขึ้นไปกราบรอยพระพุทธบาทด้านบนกันอีกทีนึงนะครับสำหรับประชาชนคนไหนนะครับที่อยากจะเดินทางมากราบไหว้พระที่วัดนี้นะครับ วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะครับ วัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ นี่คือช่วง สายๆหน่อยนะ ถ้าเราเดินทางมาถึงสายเราก็จะมาดักรอพระท่านบิณฑบาตมาถึงจุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นไปบนพระวิหารรอยพระพุทธบาทนะครับ การตักบาตรดอกไม้จะเป็นประเพณีสืบทอดกันมาอย่างยาวนานที่วัดนี้นะครับ ซึ่งจะมีประเพณีตักบาตรดอกไม้เป็นประจำทุกปีนะฮะยกเว้นในช่วงโควิดเท่านั้นเองนะฮะที่ผ่านมาและก็จะมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้สักการะขอพรกันไม่ใช่น้อยเลยนะฮะในแต่ละปี แต่ถ้าว่าปีนี้ตามที่จากสายตาผมดูคนก็อาจจะลดลงบ้างนะฮะ ข้างบนพระวิหารนี้นะฮะจะมีหลายอย่างนะที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าและเก่าแก่อยู่ด้านบนพระวิหารนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นไป ชมแล้วก็ไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาทและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่อยู่ข้างบนพระวิหารและโดยรอบพระวิหารข้างบนนี้ด้วยกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องตักบาตรดอกไม้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ให้พระท่าน บิณฑบาตดอกไม้ให้เสร็จและให้พระขึ้นไปข้างบนเสร็จเสียก่อนฮะเราก็จะพาทุกคนขึ้นไปดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ด้านบนนี้นะครับผม
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนวิหารนะฮะ ด้านบนวิหารรอยพระพุทธบาทนะฮะผู้คนแล้วก็ประชาชนนะครับกำลังเข้าคิวรอกราบพระพุทธบาทกันนะฮะรอยพระพุทธบาทกันนะฮะเป็นรอยพระพุทธบาทเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูภาพบรรยากาศบนวิหารนะฮะ
วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2167 ในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ถ้ามาถึงปัจจุบันนี้ก็ 2567 ก็ราวๆ 400 ปี วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร เป็นรอยพระพุทธบาทเบื้องซ้าย มีความกว้างที่ 21 นิ้ว ยาว 60 นิ้ว ลึก 11 นิ้ว 21 กรกฎาคม 2567
ซึ่งจะเป็นวันสุดท้ายของการทำบุญตักบาตรดอกไม้ประจำปี 2567 นี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก็คงไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะฮะ ด้านในรอยพระพุทธบาทนะฮะในที่อยู่ข้างในวิหารนี้นะฮะ
พระวิหารนี้นะก็จะเป็น พระวิหารที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์จะมีประชาชนเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศของประเทศนี้นะฮะมากราบไหว้บูชากันนะครับ ทุกท่านที่มาก็ล้วนแล้วแต่แต่งกายสุภาพกันทุกคนนะครับ ผมวันนี้แอดมินเองได้พาทุกคนเข้ามากราบไหว้พระบนพระวิหารรอยพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรามาเราก็ควรแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่ด้วยนะครับแอดมินขอฝากทุกคนด้วยนะครับ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทเบื้องซ้าย มีความกว้างที่ 21 นิ้วยาว 60 นิ้ว ลึก 11 นิ้ว ซึ่งเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวไทยและต่างประเทศมาอย่างยาวนาน และส่วนใหญ่ก็เชื่อกันว่าถ้าใครได้มากราบนมัสการครบ 7 ครั้งจะได้ขึ้นสวรรค์กันเลยทีเดียวนะครับ และส่วนตัวผมแอดมินเองและครอบครัวนะครับ และญาติพี่น้องนะครับ ก็จะมากราบนมัสการพระพุทธบาทที่นี่เกือบจะทุกๆ ปีก็ว่าได้นะครับ น่าจะเกิน 7 ครั้งหรือครบ 7 ครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เรากราบนมัสการรอยพระพุทธบาทเบื้องซ้ายเสร็จแล้ว เราก็จะลงมาเดินวนรอบโบสถ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับ บางท่านก็1รอบหรือว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น3รอบกันนะครับ
คือการวนเราจะวนไปทางด้านนี้นะฮะตาม คนนุ่งขาวห่มขาววนด้านนี้ ส่วนที่เห็นคนเดินมาตรงนี้ก็คือว่าเป็นคนที่ขึ้นมา เพิ่งขึ้นมาจากข้างล่างนะฮะ
ฮะทำอะไรลูก
รองเท้าต้องถอดพ่อต้องถอดด้วย
ถอดรองเท้าเหรอ
พ่อต้องถอดไปก่อน
อ๋อโอเค
ก่อนที่เราจะเดินวนรอบโบสถ์เราก็ต้องถอดรองเท้ากันก่อนนะครับเหมือนกับน้องยูโรได้บอกเมื่อกี้นะครับ
ครับก็จะเป็นบรรยากาศการเดินรอบพระวิหารรอยพระพุทธบาทด้านบนพระวิหารนะฮะก็จะมีประชาชนนะครับ ไปจุดธูปเทียนแล้วก็ หลังจากที่เราไหว้พระพุทธบาทเสร็จเราก็จะเดินวนรอบนะสำหรับตัวกระผมเองก็เป็นรอบที่3แล้วนะฮะตอนนี้
ต่อมาเราก็จะมาไหว้พระเจดีย์และพระเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่โดยรอบพระวิหารแห่งนี้นะครับ ในพระเจดีย์นี้นะฮะก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุรัชกาลที่ 4 บรรจุอยู่ภายในเจดีย์นี้นะฮะซึ่งก็จะตั้งอยู่โดยรอบของพระวิหารพระพุทธบาทนั่นเองนะครับ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกสร้างขึ้นในปี 2167 ถ้าถึงปัจจุบันนี้ก็ราวๆประมาณ 400 ปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่อีกหนึ่งวัดกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะไปกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุรัชกาลที่ 4 กันครับ
พระมกุฏพันธนเจดีย์ขอเชิญนมัสการพระบรมสารีริกธาตุพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เสด็จอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานเจดีย์นี้นะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2403 เมื่อปีพ.ศ. 2403 ฮะ ซึ่งจะอยู่ชั้นล่างลงมาจากพระวิหารของ รอยพระพุทธบาทแห่งนี้นะฮะ
ก็ว่ากันว่าใครได้มากราบนมัสการรอยพระพุทธบาทเบื้องซ้ายนี้ครบ 7 ครั้งก็จะได้ขึ้นสวรรค์กันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ทางช่องของเราได้พาทุกๆท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้มาทำบุญตักบาตรดอกไม้ตามประเพณีของวัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงผมรบกวนขอฝากให้ทุกคนที่รับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์ทางช่องกดแชร์ทางช่องของเราให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ทางผมเองต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับไว้โอกาสหน้านะครับหวังว่าคงได้เจอกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ